แทนสวัสดีครับผมชาว The iCon ทุกคนครับผมบอยปกรณ์นะครับและที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ทุกคนต้องรู้จักมันอยู่อย่างแน่นอนนะครับเพราะนี่คือกาแฟ Room Coffee นะฮะจะมีส่วนประกอบสำคัญนะครับผมที่มีประโยชน์กับร่างกายของเรานะครับ36 ชนิดครับทุกคนไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์นะครับรวมถึงไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยผมจะมาชงนะฮะกาแฟ Room Coffee นะฮะแล้วก็ดื่มไปพร้อมกันทุกคนเลยฉีกไปพร้อมกับผมอย่างนี้นี่ข้างในครับก็จะเป็นซองอย่างนี้นะฮะมีเยอะมากๆเลยนะครับวิธีนะฮะชงก็ง่ายนิดเดียวครับก็แกะซองนะครับ ใครชอบกินร้อนก็ชงน้ำร้อนนะฮะส่วนผมชอบดื่มแบบเย็นๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ชงด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ Ice Coffee ครับจาก Room Coffee นะฮะมาดื่มนะครับเพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับเริ่มวันนี้นะครับไปพร้อมๆกับ Room Coffee กาแฟเพื่อสุขภาพครับผม Cheers สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับผมกาแฟ Room Coffee ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะฮะง่ายนิดเดียวครับผมติดต่อเลยครับที่ตัวแทนครับของ The Icon นะครับทั่วประเทศเลยครับผม